สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์ คุยไปเรื่อยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ เป็นพอดแคสต์ที่จะมาคุยกับคุณผู้ฟังก่อนนอน เป็นประจำนะครับ ในทุกๆค่ำคืน ประมาณสามทุ่มนะครับ เราก็จะมาเจอกันนะครับ สำหรับใครที่นอนไม่หลับ นะครับ เบื่อเบื่อ ต้องการจะหาอะไรบางอย่างฟัง เพลินๆก่อนนอนนะครับ เป็นเรื่องราวที่ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ฟังแล้วก็ลืมๆมันไปนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ทำมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ติดตามกันมาก็จะ ทราบดีนะครับว่า บางวันก็ไม่ได้ทำนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้ ทำพอดแคสต์ลงเพราะว่า มีความ รู้สึก ไม่ค่อยพร้อมในบางเรื่องนะครับ บางครั้งเราก็อาจจะมีภารกิจอะไรบางอย่างนะครับ แต่เชื่อเถอะว่า บางครั้งเนี่ย ถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรจริงๆแล้วอะ ถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ได้พร้อมอะไรสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีความสนุก อยากทำ เราจะสามารถทำมันเองได้นะครับ อย่างพอดแคสต์คุยไปเรื่อยเนี่ย บางครั้งมันก็อาจจะดู เหมือนไร้สาระนะ เป็นเรื่องราวที่ บางคนก็อยากจะรู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับ พอดแคสต์นี้ มีจุดประสงค์เดียวก็คือเพียงเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟัง มีอะไรฟังก่อนนอนเท่านั้นเอง เพลินๆพร้อมกับเสียงดนตรีแล้วก็หลับไป ส่วนเรื่องราวในพอดแคสต์จะเป็นยังไง ผมจะพูดยังไง ก็ปล่อยให้มันเป็น เรื่องของ ในแต่ละวันนะครับ เพราะผมเองก็เชื่อว่าความรู้สึก หรือการที่ เราจะถ่ายทอดอะไรออกไปในแต่ละวันเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแน่นอน เพราะว่าพอดแคสต์นี้มันไม่ได้มีคอนเทนต์อะไร ไม่ได้อยากจะให้คุณผู้ฟังดราม่า ถึงขั้นน้ำตาไหล หรือไม่ได้อยากจะให้คุณผู้ฟังมีความสุขกาย สบายใจจน เบ่งบาน บางวันก็อาจจะมีซึ้ง ไปตามเรื่องราว ไปตามอารมณ์ของผม บางวันผมก็อาจจะพูดในเรื่องที่ ไร้สาระ หรืออาจจะไร้สาระทุกๆวันนั่นแหละนะครับ บางวันก็ อ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ฟังบ้าง ยืดยาวไป นะครับ แต่บางครั้ง เราก็อาจจะไม่ได้อยากทำแบบนั้น แต่ที่ทำไปก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความสุขนะ ผมมีความสุข ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำในสิ่งที่เรา มีความสุขและสนุกกับมันเราจะทำมันได้เรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้หยุดทำคลิปไปหนึ่งวัน ก็ลองมา นั่งทบทวน ว่าที่เราไม่ได้ทำคลิปลงเนี่ยเพราะเรา ขี้เกียจเองหรือเปล่า หรือเราไม่พร้อมเราไม่สะดวกจริงๆ เขาว่ากันว่า เราเนี่ย สามารถ ให้คะแนนความอยากที่จะทำงานของตัวเอง ได้และเราก็สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ได้ อ่ะอย่างเช่นผมอยากจะลองถามคุณผู้ฟังว่า วันนี้อาจจะเป็นวันจันทร์ใช่ไหม คุณลองให้คะแนนความอยากที่จะไปทำงาน ของตัวเองดูว่าวันนี้ คุณอยากไปทำงาน โดยได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าคะแนนเต็มสิบนะ ผมเชื่อว่าแต่ละคนก็คงจะให้คะแนนที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะพร้อม ทั้งกายทั้งใจ แล้วก็มีความอยากจะไปทำงานแบบสุดๆนะครับ หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกเฉยๆ แต่บางคนก็อาจจะ เริ่ม นับถอยหลังรอคอยวันศุกร์อีกแล้ว และบางคนนี่ก็แทบจะฝืนตัวเองให้ต้องออกไปทำงาน ประเด็นก็คือ ถ้าคุณยังเป็นคนที่รู้สึกเฉยๆ ก็คงจะไม่ใช่ปัญหามากมายสักเท่าไหร่ แต่สำหรับบางคนที่มีความรู้สึกว่าไม่อยากไปทำงานเลย ไม่อยากทำอะไรเลย ถึงขั้นแบบไม่อยากไปแบบสุดๆนะครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับ หรือเรียกว่าทริคเล็กๆน้อยๆเอามาฝากคุณผู้ฟังกัน เอาไว้จัดการกับความรู้สึกในวันที่ไม่อยากจะลุกออกไปทำงาน มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทริคที่หนึ่งนะครับ เราจะเริ่มต้นง่ายๆด้วยการหาสาเหตุก่อน ลองนั่งนึกดูซิว่าทำไมเราถึงไม่อยากจะทำงานนี้ ทำไมล่ะ แล้วก็เรารู้สึกแบบนี้ทุกวันหรือเปล่า หรือว่าแค่เฉพาะวันนี้ การระบุถึงสาเหตุเนี่ยของความรู้สึกก็จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือน เหมือนเป็นวันพักผ่อน แล้วก็ต้องขับรถไป แล้วก็ไม่มีเวลาตอนกลางวัน ตอนเย็นมา อ๋อ ผมรู้แล้ว ซื้อรูบิกมาใหม่อันหนึ่ง แล้วก็หมุนรูบิกไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่ายังเอาชนะรูบิกไม่ได้ ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าไม่มีเวลามาทำพอดแคสต์ แสดงว่าเรารู้สึกว่าไม่อยากทำพอดแคสต์ เพราะว่ามันไปยุ่งกับเรื่องอื่นอยู่ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าขี้เกียจอยากจะทำทุกวัน อ่า ลองสำรวจดูง่ายๆนะครับว่าเรารู้สึกแบบนั้นเพราะอะไร เช่นคุณผู้ฟังบางคนไม่อยากไปทำงาน ไม่อยากทำงาน เพราะว่าเหนื่อย เราก็จะได้ดูว่า เอา เพราะว่าเราเหนื่อย เมื่อยล้า หรือเป็นเพราะว่าเราเครียด หรือว่าเรารู้สึกไม่สนุกกับงานที่ทำ หรือว่า งานที่ทำมีปัญหา หรือบางครั้งหลายๆคนอาจจะ ไม่ชอบเพื่อนร่วมงาน ไม่ชอบ วัฒนธรรมขององค์กรนั้นๆ ให้เราลองเลือกแล้วก็เขียนมาดูว่าทำไมเราถึงไม่อยากไปทำงาน พอเรา รู้แล้วว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไรเราก็จะได้ แก้ไขได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น ทริคที่สองนะครับ ลอง เปลี่ยน ที่นั่งทำงานดูนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถเลือกที่จะทำงานได้ ลองเปลี่ยนที่นั่ง เช่น ย้ายมุมไปนั่งมุมอื่น หรืออาจจะไปนั่ง ร้านกาแฟที่สามารถทำงานได้ หรือการเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ จากนั่ง เป็นยืนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การเปลี่ยนบรรยากาศก็อาจจะทำให้ คุณสดใสกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น คิดไอเดียอะไร ใหม่ๆได้ นะครับ ก็เป็นอีกทริคหนึ่งที่เอามาฝากคุณผู้ฟัง ทริคที่สามนะครับ ให้เราลอง เริ่มต้นจากงานที่ง่ายๆก่อน เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงมีงานมากมายหลายอย่างที่จะต้องทำ ผมเองก็มีหลายอย่างนะ ที่ต้องทำนะครับ มี ช่อง YouTube ที่ดูแลอยู่หลายช่อง มี สื่อโซเชียลหลายๆช่องทางให้เราต้องทำ มีงานบ้าน มี ลูกค้าอีกหลายๆคนที่เราต้องดูแล การที่บางครั้งเรา ไม่รู้จะเริ่มทำอะไรก่อนเนี่ย มันก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เขาว่ากันว่าให้เราลอง เริ่มต้นด้วยงานที่ง่ายๆก่อน อาจจะทำให้คุณเข้าสู่โหมดทำงานได้ง่ายขึ้น เพียงแค่เริ่มนะครับ อาจจะเริ่มเปิดไฟ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อเรา เริ่มต้นที่จะทำงานได้แล้วเนี่ย คุณก็จะก้าวเข้าสู่ไป ไปสู่การทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นได้นะครับ ต่อไปเป็นทริคที่สี่นะครับ ถ้าคุณ ไม่รู้สึกอยากทำงาน อาจจะด้วยความเบื่อหรือว่าขี้เกียจเนี่ย การลุกขึ้นยืน การเคลื่อนไหวร่างกาย ก็ช่วยให้คุณ รู้สึกดีขึ้น รู้สึกมีพลัง ทำให้คุณมี สมาธินะครับ จดจ่อกับงานมากขึ้น ก็อาจจะช่วยคุณผู้ฟังได้นะครับ ทริคที่ห้านะครับ การ พัก เป็นช่วงๆ ถ้าหากว่างานของคุณ เป็นงานที่ต้องนั่งหรือว่ายืน หรือ อะไรที่อยู่ในท่าทางเดิมๆตลอดเวลาเนี่ย ลองหยุด พักแล้วก็ เคลื่อนไหวร่างกายสัก ประมาณห้านาที ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ทริคที่หกนะครับ เราลอง ปรับเปลี่ยนกิจวัตร อยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนว่า กิจวัตรประจำวัน เรื่องใดที่ ปรับเปลี่ยนแล้วชีวิตจะดีขึ้น เช่น การเข้านอนเร็วขึ้นเพื่อพักผ่อนให้ได้มากขึ้นหรือ ตื่นเช้าขึ้น รับประทานอาหารเช้าให้ทันเวลา แบบใจเย็นๆสบายๆ ไม่ต้องรีบ เพื่อให้มีพลังในการทำงานแล้วก็ รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะครับ ทริคที่เจ็ดนะครับ คุณผู้ฟังอาจจะลอง โฟกัสไปที่เป้าหมายแล้วก็ ให้รางวัลตัวเองในแต่ละครั้ง บางครั้งก็นั่งคุยกับตัวเองบ้างนะครับ ลองถามว่า ทำไมเราต้องทำงาน เป้าหมายของเราจริงๆคืออะไร เช่น ทำงานเพื่อซื้อบ้าน หาเลี้ยงครอบครัว หรือเพื่อที่จะให้ได้ชีวิตในแบบที่ต้องการ การตั้งเป้าหมายในใจขึ้นมา แล้วก็ติดตามความก้าวหน้าของตัวเองว่า เราเนี่ยใกล้ถึงเป้าหมายขนาดไหน ใกล้เคียงเป้าหมายหรือยัง อาจจะตั้งเป้าหมายเป็นขั้นๆ สำเร็จขั้นหนึ่งก็ให้รางวัลตัวเอง จะทำให้เรามีความรู้สึกที่อยากจะทำงานมากขึ้นนะครับ การให้รางวัลตัวเองเมื่อทำเป้าหมายเล็กๆสำเร็จสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินหรือว่าสิ่งของอะไรก็ได้ อาจจะให้รางวัลด้วยการ ออกไปเดินเล่น หรือ เปิดหนังดูในเรื่องที่อยากดู อะไรประมาณนั้นนะครับ การหยุดพัก พักผ่อนลาพักร้อนสักวัน <laughs> นะครับ ก็อาจจะเป็นแรงจูงใจ นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินก็ได้นะครับ ทริคที่แปดนะครับ ถ้าสาเหตุที่ทำให้คุณไม่อยากไปทำงานเนี่ย เกิดปัญหาจากงานที่ทำ บางครั้งทางออกที่ดีที่สุดก็คือการคุยกัน ลองพูดคุยกับหัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน เกี่ยวกับ ความกังวลของคุณ หรือ ถ้าคุยกับใครไม่ได้จริงๆก็ลอง ถามตัวเองว่า มีงานที่ เราคิดว่าเรา เหมาะกับมันมากกว่างานนี้หรือเปล่า ถ้ามีบางทีมันก็อาจจะถึงคราวที่เราควรที่จะต้องขยับขยายหรือว่า ปรับปรุงแผนงานที่มันเหมาะกับเราให้ได้มากที่สุด จะมัน ประมาณแบบนั้นนะครับ ทริคที่เก้านะครับ เป็นทริคที่ผม ค้นเจอ เพิ่งค้นเจอ <laughs> บางครั้งคนเรา ก็ต้องการการพักผ่อน ไม่ว่าคุณจะมีวันลาพักร้อนหรือไม่หรือ คุณเป็นคนที่ทำงานของตัวเอง ทำงานส่วนตัว การพักจากการทำงาน จะช่วยให้คุณ กลับมาสดชื่นและก็กระปรี้กระเปร่าได้แน่นอน ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะไม่สามารถหยุดพักได้ทันที แต่คุณก็สามารถที่จะวางแผนได้ล่วงหน้า เปิดปฏิทินมาดูนะครับ เดือนหน้ามีวันหยุดอะไรบ้างอะ สิบสาม ตุลา ยี่สิบสาม ตุลา ติดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ จองลาพักร้อนไปก่อน <laughs> นะครับ พอคุณวางแผนล่วงหน้าไปแล้วทีนี้คุณก็จะ มีเป้าหมายแล้ว มีบางสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ ทริคที่สิบนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้ามัน หนักหนา จน ไม่รู้จะ แก้ยังไง หรือที่เขาเรียกว่าหมดปัญญาแล้ว ผมแนะนำให้คุณผู้ฟัง ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบาย รู้สึกเหนื่อย แล้วก็ไม่แน่ใจว่า ไอ้ความรู้สึกนั้นมันคืออะไร และมันเกิดจากอะไร คุณอาจจะต้องลองไป ตรวจสุขภาพดูนะครับ หรือ อาจจะพบผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต นะครับ ผู้เชี่ยวชาญอาจจะช่วยระบุสาเหตุแล้วก็ แนวทางการแก้ไขได้อย่างตรงสาเหตุ ก็เป็น สิบทริคนะครับที่จะเอามาฝากคุณผู้ฟังกัน ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ขออภัยด้วยที่เมื่อวานไม่ได้ ไม่ได้ทำพอดแคสต์ลง แต่ว่า เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็ น่าจะฟังพอดแคสต์อันเก่าๆได้นะครับ ต้องมีบางอันที่เรายังไม่ได้ฟังบ้างแหละนะ วันนี้นะคุยถึงเรื่องเบื่องานเบื่อคนเบื่องานที่ทำอยู่นะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าผมเบื่อที่จะทำพอดแคสต์นี้หรือเปล่า เห็นเมื่อวานไม่ได้ทำนะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เบื่อนะครับ รู้สึกมีความสุขทุกครั้ง รู้สึกสนุก รู้สึก ดีใจที่ มีคนฟังพอดแคสต์ของเราแล้ว นอนหลับได้ง่ายขึ้น ผ่อนคลาย ทำให้เรามี เป้าหมายบางอย่างนะครับ ซึ่งเป้าหมายของผมก็คือ อาจจะไม่ใช่ยอดซับนะ ซึ่งหลายๆคนคิดว่า ทำ YouTube แล้วอาจจะ ต้องมียอดซับยอดวิวอะไรเยอะๆ เป้าหมายของผมคือการทำคลิปให้ได้ สัก ปีละ สามร้อย สามร้อย คลิป ปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วันก็อาจจะให้ตัวเองพักบ้าง ครบหนึ่งปีก็อยากจะมีคลิปสัก สามร้อย คลิป พูดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ คนติดตามคนดูจะ มากจะน้อยไม่สำคัญ ขอเพียงแค่ หนึ่งคนที่ เห็นว่าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์และยังฟังผมอยู่ในทุกวัน ผมก็ ยินดีที่จะคุยเป็นเพื่อนคุณผู้ฟังไปเรื่อยๆ การได้ช่วยใครสักคนที่ นอนไม่หลับ มันเป็น เรื่องที่ ทำให้เรามีความ อิ่มเอมใจ ผมยังจำความรู้สึกนั้นได้ดีเวลาอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ฟัง แต่ละคอมเมนต์ บางครั้งผมก็ไม่กล้าที่จะตอบ กลัวมันจะยืดยาวเกินไป หลายๆคนอาจจะเห็นผมตอบสั้นๆบ้าง แต่จริงๆแล้วผมมี เป็นหมื่น ล้านคำในใจที่อยากจะบอกจริงๆ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ คุยกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปหมุนรูบิกต่อ เป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ